สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ดาวโจนส์ปกตินะคะ ของคืนนี้นะคะสำหรับคืนที่ผ่านมามีใครโชคดีกันบ้างนะคะ ได้กันไปที่วิ่งรูดนะคะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ได้กันไปที่วิ่งรูดศูนย์นะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดพี่น้องจ๋าตารางก็ไม่เข้าเนาะไม่มีหนึ่งนะคะ ส่วนดาวโจนส์ปกติก็หลุดไปนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ วันก่อนเข้าเข้าบนเข้าล่างอ่าวันนี้หลุดนะคะ มาตามต่อนะคะสำหรับคืนนี้นะคะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ดาวโจนส์ปกตินะคะ ตัวเลขนะคะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องจ๋า สำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี ดาวโจนส์ปกตินะคะของคืนนี้นะคะชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยเด้อ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ลองหยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะขอให้เฮงปังๆกับแนวทางที่แอดให้ไปนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากด้วยเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า